มือได้มือได้เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวปูตกลุยแล้วปู วิธีใส่ชูชีพที่ถูกต้อง
ด้านบนด้านบน
เวลาเล่นน้ำ
เออเหยียบเลยกระโดดเลย
กระโดดเลย เดี๋ยวพี่อุ้มโอ้โหบริการ
โอเค
สุดยอดครับ
ไปอันนาไป
เอ๊ะมาถึงขอนไม้แล้ว
เราต้องเอาเรือออกจากขอนไม้ก่อน มันติดอยู่บนขอนไม้เราติดอยู่ตรงขอนไม้
อาทิตย์มาแล้ว เย้นิตาอาทิตย์มาแล้ว
หนูอยากออกไปข้างนอก
นอกเชือกเหรอลูกไปไหนดีฮะ
ไปนู่นอยากออกไปตรงกิ่งไม้ตรงนั้น ไปตรงกิ่งไม้ไหมคะกิ่งไม้ที่สูงที่สุด
โอ้ยไกลเกินไหมไกลเกินไปไหม
เมื่อวานผมไปมาแล้ว
ตรงนี้สวยมาก
ว้าวมาก
ตอนนี้ พี่เขาไปแบกโฟมให้เด็กๆเล่นนะครับ
สีชมพูของผู้ใหญ่ของผู้ชายสีฟ้าไม่สีฟ้ามันใหญ่กว่าสีชมพูเล็กกว่าเอาสีฟ้า
สีฟ้าของผู้หญิง เพราะสีฟ้าใหญ่กว่าผู้หญิงเป็นใหญ่
ไม่มันเท่ากัน
ไม่ใช่ผู้หญิงคนเยอะกว่าไง
ไม่ลองดูดี
อ้าวมาแล้ว ขึ้นโฟมแล้ว แบ่งทีมเลยระวังเรือระวังเรือระวังเรือนะลูก
แบ่งทีมกันก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
หนูตายแล้ว
ตกน้ำตายไปแล้ว
ล้างออก
ไอ้ปูไม่เปลี่ยนท่ายากกันนะ
ได้เลยได้เลย เฮ้ยทีมเราขอบคุณมากเลยไอ้ไฟชุบ
ไปจุดเพื่ออะไร
ใครชนะได้เอาที่ใครชนะได้
เอาที่เขาเลือกแล้ว อาทิตย์เขาเลือกแล้ว พร้อมแข่งกันยัง
ขึ้นเรือได้
พร้อมแข่งกันยังแล้วสองทีม ยืนนะยืนนะ
เอา
อ้าวยืนยังไม่ยืนเลย
ยังไม่ยืนก็แพ้แล้วเหรอ ห้ามก็ติดพื้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ห้ามก็ติดพื้น
ยืน
ได้ทำไมคะมือเข้าได้
มือได้มือได้เอ้ย
แย่ความรู้สึก ตื่นแล้ว
ตอนนี้นะคะ เด็กๆเขาปาร์ตี้ไอติมอยู่ค่ะ
ชน
จอนอ่ะจอน
แคมูลลงมาถ่ายมีรูนี่มาถ่ายมีรู
โอ้ยแม่ลงไปเหรอไม่ได้แม่ไม่ได้เปลี่ยนชุด
โอ๊ยจิน
ต่อไปจะเป็นบริการทัวร์นะครับทัวร์เรือโดนนั้นออกไป ล่องเรือกินไอติมนะ
ไม่แต่อันนี้มันเป็นส่วนกลางนะทุกคน
ไม่เป็นไรนี่ไงเดี๋ยวเมื่อคืนไม่ใช่เรายึดไปเลยกลับบ้านนี่
เหรอ
น้องมาผูกกัน พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปแล้ว เขาไหวพายจะ เจ้าอะไรกันนะกันนะ เอาเด็กๆเดี๋ยวหลูจะปล่อยเชือกนี้นะโอเคไหม
เฮ้ยให้ปาร์ตี้พายอ่ะ
ปาร์ตี้พายแล้วปาร์ตี้
พายไปตรงนู้นเลยนะ
โอ้ย มี
เป้า
ก้าวพลาดไปนิดนึง อาร์ตี้เดินหน้าไปนิดนึง
อันนี้ก็คือร้านมัน
มีใครขึ้นเรือไหมครับ ไม่มีแล้วอ่ะปาร์ตี้ไปเลยปาร์ตี้
อันนี้ก็ ไอ้ครอบครัวแล้ว
เดี๋ยว ปูตกลุยแล้วปู มันเป็นกระจกปู
ลงได้ขึ้นได้ไอ้ลงได้แต่ลงขึ้นไม่ได้ ผู้ตกเหรอคะ
ปูตั้งใจลง ปูจ๋า
ลงแล้ว
ปูจ๋าแล้วใครจะช่วยอ่ะ
เราไม่สามารถว่ายน้ำรอบใต้ไปได้เพราะไม่มีแว่นมันมองไม่เห็น
ให้หลูไปดึงไหมปู มาหลูไปดึงให้มา
ไม่ได้เพราะว่ามีตา
หลูมาแล้ว
ฮะ เดี๋ยว
ไปแล้วนะแค่มุนพาย เร็ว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  เร็ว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  เอาตกแล้วแค่มุนรอก่อนแค่มุนรอก่อน อาจีไว้เก็บก่อนไว้เก็บไว้เก็บ ไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บ อาจจะปาซิ่งแล้วนะ
สนุกมากเลยเด็กๆเล่นน้ำกันตั้งแต่หลังกินข้าวเสร็จนี่น่าจะเป็นแบบ เป็น2 ชั่วโมงแล้วมั้ง
นี่ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วเหรอครับมน
คือ ค่ะวันนี้ไม่มีแล้วเมื่อเช้าไปเดินป่าใช่ไหมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็อิสระเล่นน้ำ ตอนนี้อยู่ที่พันวารีเดอะกรีนเนอรี่นะคะนี่
ใครบอกอ่ะ ใครบอก
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาสกเขื่อนเชี่ยวหลานเขื่อนเชี่ยวหลานอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสก วันนี้อากาศดีช่วงที่เรามาช่วงที่อากาศดีมากแล้วก็ เล่นน้ำสนุก มีความสุขกันมากๆอันนี้ก็คณะเรานะเนี่ยพายเรือกันอยู่ อธิพายคนเดียว ผูกกันเอาเรือผูกกันเป็นวงกลมเหรอ อ๋อผูกต่อกัน อ๋อผูกต่อกันเป็นแพเป็นขบวนรถไฟเลยนะคะ <laughs> ล่วงไปแล้ว <laughs> ตอนนี้คณะเรือยาวนะคะ <laughs> ก็ได้ หมดแรง <laughs> เรียกว่าหมดแรงนะคะ โดยเฉพาะหัวขบวนนะคะก็จะขึ้นแล้วค่ะ เล่นกันตั้งแต่ประมาณสักบ่ายโมงได้นะตอนนี้สัก4 โมงแล้วเนาะ ตอนนี้หมดเวลาเล่นน้ำแล้วนะคะ5 โมงกว่าแล้วเขาไม่มีกิจกรรมทางน้ำให้เลิก5 โมงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกน้ำมันมืด ดูเด็กดิแกล้งพี่จะบอกว่าพนักงานที่นี่น่ารักทุกคนดูแลดีนี่น้องๆชอบพี่กันมากเลยพี่เล่นด้วยดูแลดี